หลวงพ่อมานอนอยู่3 วันเสร็จแล้วโรงงานก็จะเอารถเครนมารับไปคัดไปสีไหม ไปคัดไปสีไปแล้วปิดทอง ปิดทองเหลืองอลามนะปิดทองหนึ่งกำ มาปิดทองและญาติโยมเป็นห่วงว่าหลวงพ่อจะตากแดดตากฝนนี่กา บาตาก เพื่อจะแปลงที่มุงที่บางที่บางอันอยู่เพื่อจะอยู่นี่สักปี2 ปีถ้าที่ประทับนอนของพระองค์สร้างเรียบร้อยเขาก็จะอาราธนา ได้นอนถาวรที่อาคารประทับ เราก็จะได้กราบมาไหว้มาสามาสักการะบูชา หลวงพ่อปางปรินิพพานเนี่ยเป็นปางสุขสงบเย็นจำไว้เด้อสุขสงบเย็น คือสุดท้ายก็คือนิพพานน่ะคนเราต้องการไปนิพพานเหมือนกันหมดนิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งญาติโยมวันนี้ท่านอาจารย์มหาสมชาติ ช่างภาพแห่งคลื่นสีขาว จาก ลำปางท่านมาบันทึกเสียงนะบันทึกเสียงถ่ายทอดเสียง ที่เราและท่านทั้งหลายได้รับทราบกันอย่างทั่วถึง โมทนากับท่านอาจารย์พระมหาสมชาติมาณโอกาสนี้โดย วันนี้อบอุ่นใจอบอุ่นใจมีผู้หลักผู้ใหญ่มีพี่น้องศรัทธาสาธุชนมาร่วมกันมากมาย ภายในหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุ ดอยสุเทพวรมหาวิหารมาเป็นประธานวางแผ่นศิลาฤกษ์ ภายนอกหมายมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวิรัต ช่วยการประสานงานของท่าน คุณอารีพันจันทร์ท่านอบจ. ผู้อำนวยการ บริการพุทธศาสนาแห่งชาติประสานว่างานนี้เป็นงานใหญ่ท่านผู้ว่าต้องไปเนี่ยนี่โอ้สุดยอดเพิ่นจะมาเนี่ยมาให้กำลังใจแก่ศรัทธาญาติโยม ที่จริงเขาก็ได้เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเพิ่นไปกรุงเทพ ท่านเลิศชัยพงศ์อดิศรนี่เป็นผู้มีกำลังสำคัญ ถนนหนทางที่เท ลาดยางเนี่ยคุณพิชัยเป็นผู้ดูแลพอกอย คุณพิชัยก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เป็นศิษย์วัดเป็นศิษย์วัดหลายวัดหลายวา ก็นำพาที่หางบประมาณมาช่วยดูแล ทีนี้ตี้สำเร็จลงได้โดยดี เป๋นหลักเป๋นฐาน ศาลมั่นแก่น ก็อาศัยหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เสียสละเวลามาฝังตั๋ว ฝังตั๋วบ่ใจ้ฝังขี้ดินนะญาติโยม คือฝังตั๋วมาอยู่เนี่ยเป๋นหลักเป๋นชัย ไปมาไปไปก็จะได้ปบหลวงป้อ แล้วหลวงป้อก็ดูแลก๋านกึ๊ดก๋านสร้าง ก๋านกึ๊ดก๋านสร้างตี้พุทธมณฑลเนี่ยมีสถานที่ประสูติ ตี้ตรัสรู้ธรรม ตี้ตรัสรู้ธรรม ตี้แสดงธรรม ตี้เสด็จดับขันธปรินิพพาน เจดีย์ตี้สูงๆ ทางทิศใต้ปู้นนะ เป๋นเจดีย์ตี้เสด็จออกพระธรรมเตสนาเนี่ย เรียกว่าแสดงพระธรรมเตสนาของพระสัมพุทธเจ้า สถานที่ตรัสรู้ ตรัสรู้คือตี้พุทธคยา ตอนนี้เวลาว่างไปถ่ายรูปเน่อ แม่เลี้ยงป้อเลี้ยงบ้านห้วยงูใน คุณกนกพิชชัยนา ได้ปากั๋นไปถ่ายรูปเป๋นตี้ระลึก ตี้ระลึกไว้ อันนี้เปิ้นมาเลี้ยงข้าวซอยจ๋ำนวน 500 ชุด 500 ชุด หลวงพ่อฉันข้าวซอยแล้วเน่อ ฉันข้าวซอยแล้ว แล้วก็หลายๆ อย่าง วันนี้พร้อมสรรพ มีเมี่ยง มีข้าวซอย มี ท่าน ผอ. ไปถ่ายรูปตวย เอา ผอ. ไปถ่ายรูปตวย ผอ. สำนักงานพุทธจังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายรูปตวยเน่อ แล้วก็ปี้น้องอำเภอฝาง ปี้น้องอำเภอฝาง นั่น ท่าน ผอ. ไปถ่ายรูปโดยช่างภาพ ช่างภาพก็มีท่านมหาสมชาติ ท่านมหาสมชาติ ช่างภาพใหญ่ นิมนต์นะครับ ถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับ มื้อเฮาจะนิมนต์หลวงพ่อภาคถ่ายรูป กับพร้อมด้วยคณะสงฆ์สองสามอำเภอ คณะสงฆ์ตี้มาร่วมงานนะ คณะสงฆ์ดอยหล่อ ดอยหล่อ ดอยหล่อนี้ปากตางเข้าพุทธมณฑลเปิ้นเขียนว่า มีไส้อั่วอร่อยอีกเหรอ ไส้อั่วขึ้นจื้อ แต่บ่เกยได้จิมแต่นะ <laughs> บ่เกยได้จิม เป๋นสินค้าโอท็อป วันหลัง วันหลังค่อยมาจิม อันนี้มนต์หลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์ อันนี้ โอ้ เปิ้นมีจิตศรัทธา ปู๋จาใบโพธิ์ ปู๋จาพระพุทธรูป ปู๋จาเหรียญ ปู๋จาหยังจากอินเดีย เปิ้นออกสตางค์หมดเด้อ ออกสตางค์หมด บ่ได้คิดค่าคืนสักอย่าง นี่เป๋นเจ้าภาพใหญ่เช่นเดียวกั๋น เจ้าภาพใหญ่ ตะกี้ลูกศิษย์เปิ้นมาฮอมแต่แสนเนาะ อ๋อ เปิ้นฮอมแสง โยมของท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์ อาจารย์พระครู อาจารย์ครูบาดวงคำ ครูบานี้บ่ใจ้เป๋นครูบาอุปโลกน์ขึ้นมา เป๋นครูบาแต๊จากเจียงตุง จากเจียงตุงนะ เปิ้นตั้งเป๋นครูบาเจียงตุง เพราะไปเจียงตุงไปพัฒนา แม่กำนันทวีก่ะเนี่ยนะ แม่กำนัน นี่แม่กำนัน ของป้อกำนันทวี ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกั๋น มาร่วมกิ๋นร่วมตาน
สถา สถา โดย โดยมหาสมชาติค่ะ ประกาศให้หน่อย ก็รู้ ก็รู้
คนเมืองฝาง เจิญมาถ่ายรูปเน่อ คนเมืองฝางทุกคน ฮะ ถ่ายโตยอาจ๋ารย์สมชาติ อาจ๋ารย์สมชาติมาถ่ายรูป ถ่ายโตยคนเมืองฝางเน่อ คนเมืองฝางทุกผู้ทุกคน ไปรวมกั๋นตี้พระนอน ไปรวมกั๋นตี้พระนอนเน่อ คนเมืองฝาง เมืองฝางนี่เป๋นเมืองแปลก น้ำไหลขึ้นนะญาติโยม น้ำฝางไหลจากตางใต้ขึ้นสู่ลงเหนือไปพดแม่น้ำกก <laughs> น้ำฝาง เมืองฝางแม่อายไชยปราการเป๋นลูกศิษย์น้ำแม่ฝางทุกผู้ทุกคน อ้าว ไปถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย โอ้ ต้นกอมงวดนี้ต้นตี้ไหน ฮะ ศรีบุญเรือง เมืองฝางกับตี้ไหน ชมรมหยัง พุทธรักษาเมืองฝาง โปดโตโล โอ้โต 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 เดี๋ยวปอนแล้วก็หันหน้าออกถ่ายรูปเด้อ โอ้ เอาปอนต๋ามนี้เด้อ สาธุ สองต้นนี่รวมแล้ว 24,640 600 เก่งๆ ๆ ๆ โมทนาสาธุ รับปอนแน่ ยะถาวะริวังอาปุระปาริปุเรนติสาคารังเอวะเม วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินชันตุสพเพ ปุเรนตุสังฆปาจันโตปนรโสยถา มณิโชติลโสยถาปฏิมามีสมณสัทธาและมูลศรัทธาพระครูศรีสิทธิพิมลด็อกเตอร์และคณะปฏิบัติธรรมชมรมธรรมรักษาสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 13 สมทบสร้างสถานที่ปรินิพพานมณฑล จังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธา ปฏิบัติธรรม ชมรมธรรมรักษารวมปัจจัยทั้งหมดเป็น 24,640 บาทรับเป็นเจ้าภาพเจ้าเข็มสองต้นอนุโมทนาสาธุคือได้อยู่ดีมีใจมีโชคมีลาภกันจุผู้จุคนนั่นจุจะมีสมดังกำบาลีว่าสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรัง หันหน้าออกไปทางพุทธยกต้นมาที่ ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปนี้ไปถ่ายรูปพุ่นหาหน้าออกก่อนหาหน้าออกก่อน มาถ่ายนี่ก่อนไม่ไหนช่างภาพนี่ก่อน ช่างภาพผมมีรู้ กล้องแม่ก่อนกล้องแม่ดูกำนันเอาถ่าย เดี๋ยวไปถ่ายเด้อ ดูกล้องดูกล้อง ดูกล้องดูกล้อง กล้องใหญ่มากกล้องใหญ่ดูกล้องดูกล้อง กั้นหายใจดูกล้องเด้อ โอเคโอเค เดี๋ยวย้อนก่อนพี่น้องมาฟังย้อนก่อนเดี๋ยวกลุ่มนี้ไปสมทบกัน ไปสมทบกลุ่มใหญ่พุ่นไปสมทบกลุ่มใหญ่ มหาสมชาติมีไหน มีไหนบูฮู มหาสมชาติมาเป็นช่างภาพเด้อ ดี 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 โมทนา เอ้า เลขา เลขา มารับปัจจัย เอาละ ปูนละ ปูนละ
อันไหนหมดเว้ย
ต้นไป ดี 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 โมทนา เมืองฝางไปถ่ายรูปเน่อ ตังหน้านั่ง นั่ง นั่งดีๆ <laughs> นั่งดีๆ เอาเข่าลงนะลูก เอาลงนะ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ กล้องใหญ่ กล้องใหญ่ ปี้น้องดาราอ้างถ่ายรูป